นิดเป็นลูกกำพร้า อาศัยอยู่กับลุงป้า นิด ออกมาทำงานรับจ้าง หารายได้เพิ่ม จากการรับจ้างเข็นผัก ให้กับเถ้าแก่ร้านหนึ่งในตลาดสด ลุงกับป้าของนิดนั้น ทีแรกก็ห้ามนิดอยู่ แต่เมื่อนิดบอกว่า นิดอยากจะเก็บเงิน เพื่อเรียนต่อ ลุงกับป้าบอกว่า ลำพังป้าหาเช้ากินค่ำ ป้าก็มีปัญญา จะส่งนิดให้เรียนต่อได้ เมื่อเป็นความต้องการของนิด ลุงกับป้าก็เลยไม่ห้าม แต่ก็ได้แต่เตือนหลานว่า มันเหนื่อย ต้องอดทน นิดบอกว่าไม่เป็นไร นิดทำได้ วันนั้นหลังจากเลิกเรียน นิด ก็เลยไปบ้านเฒ่าแก่ เพื่อจะนั่งรถออกไปกับท่าน เอาผักไปลงที่ตลาด วันนั้นเมียเฒ่าแก่ไม่สบาย ไปหาหมอที่โรงพยาบาล แต่ไม่ได้กลับมาบ้าน เฒ่าแก่ก็เลยได้ไปสองคนกับนิด เฒ่าแก่นั้นอายุประมาณ60แล้ว แต่ร่างกายของแกยังแข็งแรง ทำงานได้อยู่ วันนี้ นิดต้องทำงานหนักมาก เพราะเมียเฒ่าแก่ไม่สบาย แต่เฒ่าแก่บอกกับนิดว่า นิดจะได้เงินเพิ่ม นิดก็เลยดีใจ นิดนั่งรถออกไปกับเฒ่าแก่ หลังจากเข็นผัก ขึ้นบนรถเสร็จเรียบร้อย เฒ่าแก่มองดูนิด ที่ใส่เสื้อ เฒ่าแก่ของนิดนั้น เป็นคนเจ้าชู้สักหน่อย ในเมื่อเมียเขาไม่อยู่ เขาก็เลยมองนิดแปลกๆ นิดใส่กางเกงขาสั้น แล้วก็เสื้อแขนสั้น เขาแอบมองเรียวขาของนิด แต่นิดไม่ได้สังเกต นิดมานั่งเคียงข้างกับเขา เพราะปกติแล้ว ต้องเป็นที่นั่งของเมียเฒ่าแก่ แต่วันนี้เมียเฒ่าแก่ไม่อยู่ นิดก็เลยมานั่งแทน เขาก็เลยสังเกตเห็น ปกติแล้ว นิดจะนั่งข้างหลัง นี่หนู วันนี้ หนูต้องทำงานหนักหน่อยนะ ไม่เป็นไรค่ะเฒ่าแก่ หนูทำได้ค่ะ แต่เฒ่าแก่จะให้เงินเธอเพิ่ม เพราะว่าเมียเฒ่าแก่ไม่สบาย หนูต้องทำงานเพิ่ม นิดดีใจ ที่จะได้เงินเพิ่ม จะได้เก็บเงินได้เยอะๆ จะได้เก็บไว้เรียนต่อ เธอคิดในใจ นิดโทรบอกกับแม่ไปแล้ว ว่าต้องกลับค่ำหน่อย เพราะวันนี้งานหนัก เมียเฒ่าแก่ไม่สบาย แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร เมื่อไปถึง ตลาดสดที่ลงผักแล้ว นิดกับเท่าแก่ก็ช่วยกันคนละไม้ละมือ นิดเป็นคนขยัน ทำทุกอย่าง หนักกว่าเท่าแก่อีก เท่าแก่ก็เห็นใจ ทั้งเอ็นดูด้วย หลังจากที่ขนของเสร็จแล้ว เท่าแก่ก็บอกกับนิดว่า เออ นี่หนู เดี๋ยวขากลับนะ ไปแวะที่บ้านของฉันก่อนนะ ฉันจะให้เงินพิเศษกับเธอ ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะเท่าแก่ ไม่เป็นไรหรอก ปกติแล้ว เท่าแก่ก็จะไปส่งนิดเลย พอนิดนั่งวินมา แต่นี่เท่าแก่บอกไปบ้านก่อน นิดไม่ได้เอะใจเลยว่า เท่าแก่กำลังคิดอะไรอยู่ แต่ปกติ เขาก็จะไปส่งเลย แต่วันนี้เขากลับบอกว่าไปที่บ้าน เขาว่าจะกลับไปเอาเงินก่อน นิดก็เลยไม่เอะใจ เธอกลับดีใจซะอีก ที่จะได้ทิปก้อนโต ขับรถไปเรื่อยๆ เท่าแก่ก็แอบมองนิด แล้วก็นึกยิ้มอยู่ในใจ ส่วนนิด ก็นั่งมองไปข้างหน้าเรื่อยๆ ไม่ได้คิดอะไรหรอก สาวน้อยหน้าซื่อ แล้วก็ใจซื่อด้วย เมื่อไปถึงบ้านของเท่าแก่แล้ว เท่าแก่ก็บอกกับนิดว่า ตามฉันเข้ามาก่อนสิ เงินฉันอยู่ข้างใน ค่ะเท่าแก่ นิดเดินเข้าไปในบ้านของเท่าแก่ นั่งก่อนสิหนู รีบอยู่เหรอ ฉันจะอาบน้ำก่อน ค่อยไปส่งเธอ เธออาบน้ำก่อนก็ได้นะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูกลับไปอาบที่บ้าน อาบก่อนเถอะ เนี่ย ชุดของลูกสาวฉันก็มี เดี๋ยวฉันหาให้ใส่ เธอจะได้ใส่แบบสบายๆไง เนื้อตัวเปื้อนไปหมด กลับไปบ้านจะได้ไม่ต้องอาบอีก อากาศมันหนาวนะ นิดคุณคิดอยู่สักพัก ก็ได้ค่ะ เท่าแก่ ยื่นชุดของลูกสาว ให้กับนิด นิดก็เลยไปอาบน้ำ ส่วนเท่าแก่ก็ไปอาบอีกห้องหนึ่ง ทั้งสองต่างก็อาบน้ำพร้อมกัน แต่อยู่คนละห้อง เมื่ออาบน้ำเสร็จ ชุดที่เท่าแก่เอาให้ มันเป็นชุดที่บางมาก มันเป็นชุดนอน นิดใส่เข้าไปแล้ว ก็รู้สึก กลัวอยู่เหมือนกันว่า เท่าแก่จะมองหรือเปล่า แต่คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง เธอก็เลยใส่มันออกมา เสื้อตัวนั้นบางจนเห็นเสื้อชั้นใน เท่าแก่อาบน้ำเสร็จ ก็นุ่งผ้าขนหนูผืนเดียว เดินออกมาข้างนอก นิดก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะมันเป็นบ้านของท่าน จากนั้นนิดก็มานั่งรอท่านอยู่โซฟา เพราะยังไม่ได้รับเงินที่ท่านว่าจะให้รางวัลเลย เฒ่าแก่เดินมานั่งใกล้ๆนิด นี่หนู หนูรู้ไหมว่าเมียฉันน่ะ ไม่สบายไม่ได้กลับมาบ้าน อีกตั้งหลายวันนะ เหรอคะ หนูต้องทำงานหนักหลายวันเลยนะ แต่หนูก็จะได้เงินพิเศษ ขอบคุณมากค่ะ หนูทำได้ใช่ไหม ได้ค่ะเฒ่าแก่ แต่วันนี้ เงินพิเศษที่ฉันจะให้เธอน่ะ มันเป็นเงินที่ เธอขนของช่วยฉันนะ แต่วันนี้ ฉันจะให้ทิปเธออีกก้อนหนึ่ง ถ้าเธอช่วยฉัน นิดทำหน้างง เฒ่าแก่มองมาที่เสื้อ แล้วก็ที่หน้าอกของเธอ เธอรู้สึกเขิน แล้วก็กอดอกเอาไว้ เฒ่าแก่ยิ้ม ไม่ต้องเขินหรอกน่า มีฉันอยู่ในบ้านคนเดียว เธอไม่ต้องอาย เธอก็กันเองกับฉันอยู่แล้ว ค่ะ เฒ่าแก่ แล้วเฒ่าแก่จะให้หนูทำอะไรล่ะคะ ทำหน้าที่แทนเมียฉันไงล่ะ เฒ่าแก่พูดออกไปตรงๆ นิดก็ตกใจ อะไรนะคะเฒ่าแก่ ก็ทำหน้าที่ แทนเจ้านายผู้หญิงของเธอไงล่ะ ไม่ได้นะคะเฒ่าแก่ หนูทำแบบนั้นไม่ได้ค่ะ ทำไมล่ะ เธออยากได้เงินไปเรียนต่อไม่ใช่เหรอ ได้ยินเธอบ่นอยู่ เธอน่ะ จะได้มากกว่าเงินไปเรียนต่อเลยนะ มีเงินฝากซะด้วย เธอไม่สนใจเหรอ ฉันให้เธอ20,000เลยนะ ถ้าเธอทำหน้าที่แทนเมียของฉัน นิดได้ยินคำว่า20,000เธอก็หูผึ่ง แต่ จะให้เธอทำแบบนั้น เธอจะทำได้เหรอ เธอไม่เคยเรื่องแบบนี้ และอีกอย่าง เธอก็กลัวมาก เฒ่าแก่เป็นคนรูปร่างท้วม ตัวอ้วนๆลงพุง เธอคิดไปจนถึงตรงนั้น เธอก็เลยรู้สึกเสียวไปทั่วร่างกายของเธอเลย เฒ่าแก่ขยับเข้ามาใกล้กับนิด และก็โอบกอดนิดเอาไว้ นิดตกใจ อย่าค่ะเฒ่าแก่ อย่าทำแบบนี้กับหนูเลยค่ะ อ้าว เธอไม่อยากได้เหรอ อ่ะ ฉันให้เธอ30,000อะ ถ้าเธอยอมทำตามที่ฉันบอก 30,000เลยเหรอคะ ใช่ 30,000นี่มันเงินต่างหากนะ แต่ เงินที่ฉันให้เธอ ที่เธอยกของช่วยฉันก็ต่างหาก รวมๆกันแล้ว น่าจะเยอะอยู่เหมือนกัน นิดคุ้นคิด คิดดูให้ดีนะ หาไปกี่ปีกี่ชาติ เธอจะได้เงินก้อนโตแบบนี้ เธอได้เงินเรียนสบายๆเลย แล้ว เท่าแก่ไม่กลัวเมียรู้เหรอคะ ไม่หรอก เมียฉันไม่มีวันรู้เด็ดขาด เอาล่ะ ไม่ต้องถามเยอะ ถ้าอยากได้เงิน ก็ทำตามที่ฉันบอกก็แล้วกัน นิดคิดไปถึงหน้าลุงกับป้า ถ้าได้เงินส่วนนี้ ไปแบ่งให้ลุงกับป้าบ้าง ป้าก็คงจะดีใจ ว่าไงล่ะหนู เงินไม่ใช่น้อยๆนะ ฉันไม่เคยเสนอให้ใครเลยนะ นอกจากเธอ นิดคิดว่า มันไม่เสียหายอะไรมากมายหรอก เธอก็เลยตัดสินใจ บอกกับเท่าแก่ไปว่า ตกลงค่ะเท่าแก่ หนูจะทำตามที่เท่าแก่บอกค่ะ ดีมาก เธอนี่ฉลาดเลยนะ มานวดให้ฉันก่อนสิ จากนั้นเท่าแก่ก็นั่งหันหลังให้กับนิด นิดนวดให้เท่าแก่เบาๆ เธอนวดไปเรื่อยๆ แล้วเท่าแก่ก็หันหน้ามาหาเธอ โอบกอดเอวของเธอเอาไว้ นิดตกใจมาก ไม่ต้องตกใจหรอก แม่สาวน้อย ฉันจะทำให้เธอมีความสุข ไป เข้าไปในห้องดีกว่า ตรงนี้มันไม่สบาย เท่าแก่จูงมือนิดเข้าไปในห้อง ห้องของท่านกว้างขวางมาก เพราะท่านเป็นคนมีเงิน บ้านก็แสนจะน่าอยู่ นิด รวบรวมกำลังใจ เงินตัวเดียว เพื่อเงินเท่านั้น เธอก็เลยถอนหายใจ มา แม่สาวน้อย ขึ้นมานอนบนเตียงกับฉันสิ จากนั้นนิดก็ขึ้นไปนอนบนเตียง เคียงคู่กับเท่าแก่ของเธอ เท่าแก่ของเธอร่างท้วม ขึ้นไปนอนบนเตียง แล้วก็ ดึงนิดมานอนทับร่างของท่าน นิดตกใจอยู่เหมือนกัน แต่ก็ตั้งสติได้ ในที่สุด นิดก็ตกเป็นของเท่าแก่ อย่างลืมตัว และก็เต็มใจด้วย เพราะเธอไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้ จึงทำให้เธอเคลิบเคลิ้มไปกับเท่าแก่ เฒ่าแก่ดีใจมาก ที่ได้สาววัยอ้อ มาเป็นเมียอีกคน หลังจากนั้น ทั้งสอง ก็นอนหมดแรงกันอยู่ตรงนั้น เฒ่าแก่โอนเงินให้กับนิด นิดเมื่อเห็นตัวเลขแล้ว เธอก็ดีใจ เธอคิดว่า แค่นี้เอง ต่างคนก็ต่างมีความสุข และยังได้เงินอีก เธอก็เลยบอกกับเฒ่าแก่ว่า เฒ่าแก่คะ วันหลัง ถ้าเฒ่าแก่ อยากคลายเครียด ก็เรียกนิดได้นะคะ เฒ่าแก่ยิ้ม ดีมากจ้ะแม่สาวน้อย เราก็มากันทุกวันนี่แหละ ตอนเวลาเลิกงาน ตกลงไหม เธอก็จะได้เงินทุกวัน นิดยิ้ม ตกลงกับเฒ่าแก่ หลังจากที่คุยกัน เสร็จเรียบร้อยแล้ว เฒ่าแก่ก็พานิดไปส่งที่บ้าน นิดก็เข้านอนด้วยความอ่อนเพลีย ส่วนเฒ่าแก่นั้นก็ขับรถกลับบ้าน อย่างอารมณ์ดี และมีความสุข